ชื่อนี้จะปีก่หครับใช่กำลังนี่ลูกตอนน้เริวจะกินแล้อ่ะซิบเจ็ดซิบเจ็ดกำลังตอบอีกแล้วนะาป่าภาษากินแล้วเป็นเอาหมาล่าเดียบอัับสันล่าเลยล่าเลยเหาเลยล่ะโอ๊ะดีีอ่ะนี่ล่ะลองล่ำเป็นบอล่ำล่าจัดก็เทอกอีกอันที่ช่างแต่งหน้าช่างแต่งหน้าเขาเป็นแฟนคลับน้องอุ้งอิงด้วยนะเขาเป็นแฟนคลับจริงๆเขาน้องอุ้งอิงนะน้องลีน่าเข้าเป็นแฟนคลับเลยนะพี่ล่ะชื่ออะไรกัลีน่าลีนา นี่น่ะอันนี้หนึ่งอร์หของแม่พวงอันนี้เบอร์สองเอาเป็นลูกแม่พวงเหมือนกัน่ะอันนี้ก็ลูกแม่พวงเหมือนไดแต่ก่ถือนี่กือแม่พวงเองแม่อ้่ือมาดิฉัน้องคับ เอาคีบ okay. okay. ีฟเอาไ้สนหรก่อนที่สัมผัสหลางครับมครับอัีาครับจันทึงแสนสูงใกล้ครับีจน้อยน่าจะไม่หยุดถูกต้องต้องกระโดดเด็กถ้องแต่ว่าตอเลื่องผมมตาหรือั้ง่อังไมงมนจงได้กินเอ็นอ่นะผมอะไรเรองที่ผอะไร้าวว้าวว้าววอา้วา้าา้าาา มันก็มาครั้งนึง <laughs> <laughs>

ก็เลถาม่าินบ่ยามีบ่ไม่ผอบไสุข่นบ่แมนใครเดาบ่ว่าจ็นคุณใสสุขบ่ามาป้าพ่อหรือลุงูกเาเป็นพ่อหรือเป็นลุง ก็มาตัดด้านได้อันนี้ที่ฝ่ายด้าน้ไอันนี้คนไม่มาคนดูมาได้ไม่ถาเราฝ่ายด้านดชันได้ะทั้งหลายที่ฝ่ายด้ออเดชันได้ไม่ยืนต้งเสแสร้งหนึ่งนี่ซาด่อยแน่นอน y ครับดูวิดี เทวีเทวีเทวีเอาป้า <laughs> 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 แดดน้องเลยเนี่ยลูกแม่ค่ะลูกแม่ลูกแม่เหรอน้องนีหน้าได้แน่นอนนี่ตอนน้ำตอนน้ำมาเย็นใกล้ๆดูเนี่ยพี่สาวนั่งกันหน้าใกล้ๆกันอยู่เด้อสวยเพี้ยนอยากให้พี่สาวมาอยู่ด้วยไหมพี่สาวโอ้ยสวยสวบรรยากาศครับผมต่อไปครับผม วัสดีครับแม่ว่าวายพาล้วโอเคแม่สวัสดีครับแม่ครับโอเคเอาเลย ก็มาถ่ายชิดปันๆรายการฮะมาดีจ้าหนอะเขาก็มายืนร่เหมือกันนะครับถ่ายจะจบคลิปแล้วเดีย๋ยวข้าไปดูคุณสุสายใยห,หน่อยนี่ครับอัดเัดเพลงมาวันนี้สลบเลย โอเคครับคลิปนี้ก็ติดตามป๋าโมดอยู่ยาวอำเภอลำเชียงกดไลค์กดแชร์นะครับส้มปอกจ้าโอเคตาสบายนี่นครับเดี๋ยวไทยักแพ้ดูทุกนิดนึงผ่านมาแล้วนี่ครับมาถึงแล่วกินขนมเบื้องไหมมาแล้วฮะแมวัดดีรแม่ม สวัดีทุกคนเดินบนขาแฮกแพงอย่นี้เอาเลยตาสบายโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีตามปากไม่ติดสลบแล้วอัดเดี๋ยวก็สลบเลยวเดี๋ยวจะไปขอกรรดได้ได้ได้เดี๋ยวก็เดี๋ยวอีกสักพักนะโอเคกอดน้องกอดน้องให้น่ำๆใช่ไหมโอเคครับสวัสดีครับ โอเคครับโอเคครับคุณแม่สวัสดีครับ